สวัสดีครับแฟนคลับชาวระบบรางทุกท่านนะครับพบกับผม Dr.Rails อีกเช่นเคยแน่นอนเรามีเรื่องงานมาพูดให้ฟังกันอยู่เสมอนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็คือการทำการทดลองงานเชื่อมนะฮะวิธีการเชื่อมแบบนี้เรียกว่าการเชื่อมแบบ Flash Butt Welding นะครับโดยใช้เครื่อง Flash Butt Welding Machine เป็นการเชื่อมโดยใช้ไฟฟ้านะครับสร้างนะความร้อนให้เกิดขึ้นภายในเนื้อโลหะหรือว่าเหล็กเนี่ยนะแล้วก็รางนะครับนะนะครับแล้วก็ให้มันละลายและดันเข้าหากันโดยไม่มีรอยต่อนะครับก็เรียกว่าวิธีการเชื่อมแบบ Flash Butt นะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีนะครับการทดสอบความสมบูรณ์ของรอยเชื่อมด้วยนะครับระบบ เอ็น ดี ที นะครับแต่ว่าตรงนี้งานของเราเนี่ยยังไม่ใช่งานจริงนะครับเรียกว่างานการทำ pre-production test ทดลองการเชื่อม ดังนั้นแล้วนะครับก็หลังจากที่เชื่อมแล้วก็จะทำการทดสอบด้วย เอ็น ดี ที หลังจาก เอ็น ดี ที แล้วก็จะทำการส่งทดสอบแบบทดสอบกำลังนะครับเพื่อดูนะครับกำลังทางกลของมันนะครับและนะฮะทำการทดสอบทั้งหมดนี้ผ่านขั้นตอนแล้วนะครับก็จะเป็นการขออนุมัติเพื่อใช้งานในการทำการเชื่อมรางด้วยวิธีนี้นะคือ Flash Butt Welding นะครับนะโดยอาจะเอาไปทำการเชื่อมบนเส้นทางในทางจริงนะครับเป็นรางเชื่อมยาวต่อไปนะครับประมาณนี้พอสังเขปนะจ๊ะโอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามรับฟังตลอดหนึ่งนาทีสามสิบสามวินาทีครับวันนี้ Dr.Rails อาจารย์ตะวันสิทธิศักดิ์พันสุระลาไปก่อนสวัสดีครับ